Bank Story ก่อนจะเริ่มเลยแม่เรามาเปิดด้วยแบบวิดีโอที่ดีๆแบบนี้ไหมเนาะเรามากอดกันหนึ่งทีกอดคุณแม่ แล้วพลังบวก วันนี้ก็คือมาบ้านคุณแม่เลย ที่พนัสนิคมแม่ บ้านหลังเนี้ยกี่ปีละ
หุยเป็นร้อยปีแล้ว
ว้ายนานมากก็คือตั้งแต่รุ่นคุณพ่อของคุณแม่คุณแม่ของคุณแม่
อืม
จนคุณแม่แล้วคือคุณแม่ก็คือวันนี้มารวมญาติมาทำบุญบ้าน
อืม
ก็เลยมาหาคุณแม่แบบเซอร์ไพรส์มากคุณแม่ตกใจปะ
ไม่ตกใจเลย
แม่รู้ใช่ไหมตามธรรมเนียมอ่ะเวลาลูกมาไกลลูกมาแบบไม่ได้บอกอ่ะแม่ต้องวิว้าวอย่างเงี้ยแบบเจอปุ๊บอุ้ยว้าว
อันนั้นอันนั้นเขาเรียกว่ามารยา
แม่เราอยู่ในวงการบันเทิง
<laughs>
แล้วแม่เราเรามีลูกเป็นอยู่ในวงการบันเทิงแม่ก็ต้องตกใจแม่ก็ต้องแบบแสดงออกอะไรอย่างงี้เออเซอร์ไพรส์เนาะ
ก็มันไม่ตกใจอ่ะ
อ่ะแม่อยู่บ้านหลังนี้มาก็นานมากก่อนจะไปแบบอยู่กับพ่อใช่ไหมต้องถามแม่ว่าบ้านหลังเนี้ยแต่ก่อนแม่จำได้แม่นอนตรงไหนของบ้านหลังเนี้ยแม่นอนตรงไหนจำพื้นที่จำบริเวณได้ปะ
โอ้ยก่อนบ้านหลังนี้ไม่นอนตรงนี้นอนตรงนู้น
ตรงไหน
บ้านหลังคามุงจาก
เป็นเพลิงเป็นอะไรเงี้ยเหรอ
บ้านหลังคามุงจากฝาไม้กระแตะ
เป็นไงมันตอนนั้นมันเป็นยังไงอยากรู้ก่อนจะเป็นแบบบ้านเงี้ยมันเป็นไงตอนนั้นอะ
มันเป็นบ้านมุงมุงหลังคาจากก่อนแล้วเป็นฝาไม้กระแตะไม้ไม้ไม้
หรอ ไม้ขัดแตะแหกแตะที่เขาชอบเล่นกันอะนะเป็นไม้ขัดแตะอย่างนั้นจริงๆหรอแล้วก็คือนอนเรียงกันแบบพี่น้องเงี้ยเหรอ
เออ เออ ไม่ไม่ห้องใครห้องมันมีเป็นห้องด้วย
เอาจริงป่ะเอาเป็นความขัดแตะแต่มีห้องเก๋นะ
ใช่มีห้องด้วย
เออแล้วจนกว่าเป็นบ้านอย่างนี้ถูกไหมแต่ตอนนั้นคือนอนอย่างนั้นเป็นห้องใครห้องมันเป็นล็อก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 ไป
ใช่ นั่นไงบ้าน
หรอแม่แล้วแม่ก็คือแม่เป็นพี่คนโต
เออ
น้องของแม่กี่คน
เก้าแปดคน
แปดคน เรียงกันเลย
ใช่
จริงปะเรียงเลยจริงๆอะนะ
เอาก็จริง
แบบอ่ะสมมติคนนี้เกิดมาอีกคนนึงก็คือ ต่อห้องเลยเหรอเรียงไปเลยเหรอ
ๆไม่ก็ ตอนเล็กๆก็นอนด้วยกันแหละ
เออ จริงเหรอแล้วแม่จำได้ไหมว่าบ้านหลังเนี้ยที่เป็นบ้านขึ้นมาตอนพศอะไรอุ้ยเชิญเป็นการ recheck
โอ้
แม่จำได้ไหมพศอะไร
จำพศไม่ได้หรอกนานมากเลยอ่ะ
ประมาณประมาณแม่เดาว่าปีสองสี่หรือสองห้าแล้วหรือสองห้าอะไร
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่สองห้าแม่แม่มีครอบครัวแล้ว
แม่เดาว่า อุ๊ยอุ๊ย ไม่ธรรมดานะแสดงข้อมูลเชิงลึกกว่าก็ต้องเป็นสองสี่เหรอ หรอ
บ้านหลังนี้ทำประมาณประมาณสองศูนย์
จริงปะเนี่ย หรอ
สองศูนย์หรือหนึ่งเก้า
สองศูนย์คืออะไรสองพันยี่สิบหรอ
ใช่
หรอสองพันห้าร้อยยี่สิบอะนะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบ
สองพันร้อยยี่สิบ
ใช่
อุ้ยนานนะแม่
เพราะแม่แต่งงานพศพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
นานมาก ก็คือนั้นก็คือไปอยู่กับพ่อแหละแต่ว่าบ้านหลังนี้คือตอนนั้นแม่ยังทันอยู่ยังทันได้ขึ้นบ้านอย่างเงี้ยอยู่
อ๋ออยู่อยู่อยู่ตั้งหลายปี
เนาะ หุยบ้านนี้เก่าแก่มากอะแล้ววันนี้ก็เลยแบบมารวมแม่ดีใจไหมเวลาแบบเห็นพี่น้องแล้วเป็นลูกพี่ลูกน้องแล้วลูกของน้องของพี่แล้วมารวมกันหมดเลยแม่ดีใจไหม
อ่ะมันก็ต้องดีใจอะสิ
ตกใจไหม
ไม่ตกใจอ่ะ
ก็ยังไม่ตกใจอยู่ดีแม่ซีนนี่แม่ตกใจแล้วเพราะว่า ไม่เคยมาเลยไม่เคยมา นี่เพิ่งมาแล้วมาแล้วแบบเซอร์ไพรส์เลยอะ ได้กลิ่นมาก่อนไหม
มัน มาอยู่แต่ว่า
แม่ได้กลิ่นหนูมาก่อนไหมว่ามันจะมานะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้อไม่หรอก
อ๋อก็ไม่อยู่ดีเนาะแสดงว่าไม่มีเซนส์
ไม่ตกใจหรอกเอาก็บอกว่าก็บอกว่าจะทำแทนหัวหน้าไง
ไม่มีเซนส์เนาะ อ่ะทำแทนหัวหน้าแต่มาได้ <laughs> เอาเวลาอยากรู้ความรู้สึกเวลาแบบว่า เจอ ญาติพี่น้องแล้วเจอ ลูกตัวเองแล้วมารวมกันหมดเลยอะความรู้สึกของแบบ แม่เป็นไงบ้างความรู้สึกแม่ที่แบบว่าเราก็อายุเยอะแล้วแล้วมาเจอทุกคนมารวมกันหมดเลย
อ๋ออ๋ออ๋อปลื้ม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 ใจ
เนาะแล้วทุกคนก็แบบ เป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรกันสนุกสนานเนาะเออแล้วแม่คิดว่าลูกแม่จะคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มไหมตอนแรก <laughs> อยากรู้ความรู้สึกลึกๆว่าแม่คิดว่าแม่ลูกแม่จะคุยกับเพื่อนในกลุ่มไหม
เอาก็ต้องคุยสิ
อ่ะใช่ไหมแต่ในความรู้สึกแม่คิดว่าไม่คุย
เออ เออคุย
<laughs> ถ้าเป็นแต่ก่อนแม่ว่าคุยไหม
อ๋อเมื่อก่อนไม่คุยก่อนเมื่อก่อนก็
เออแต่ก่อนคงไม่คุยเนาะแต่ทุกวันนี้
เออ คุย
คุยอัศจรรย์แล้วมาไงแม่ถึงเนี่ยถึงบอกแม่ต้องดีใจเซอร์ไพรส์แล้วว่าลูกแม่ก็มาแล้วมาคุยกับเพื่อนในกลุ่มไง
อืมอืมเออ
อุ้ยแต่เพื่อนเราเยอะมากเนาะ
อืม
ไม่น่าเชื่ออ่ะแม่จำได้ไหมว่าหลานๆพี่น้องญาติพี่น้องรวมกันแล้วว่าเบ็ดเสร็จวันนี้ที่เราเจอกันอะกี่คนเพราะเยอะมากตะกี้เดินไหว้แล้วอาจจะตกหล่นด้วยแม่เพราะว่าไม่รู้ใครเป็นใครแล้วงงไปหมดเลย แม่ว่ากี่คน
โอ้ยเยอะอยู่ประมาณ
อุ้ยตะกี้มันเหมือนเกินห้าสิบป่ะ
ประมาณประมาณไม่
เหมือนเกินห้าสิบไหมแม่
ไม่ ไม่ถึงเราเฉพาะเฉพาะญาติสนิทของเรา
เยอะมาก แม่ไม่ตกใจเหรอว่าทำไมญาติพี่น้องเราเยอะขนาดนั้นนะ
อุ้ยธรรมดาธรรมดาเยอะกว่านี้อีกสามสี่ร้อยคนนะถ้าหากว่ารวมทางนู้นด้วยอะไม่มาไม่หมด
เวลามาเจอกันทีอ่ะ อ๋อแต่นี่ก็เยอะแล้วนะ อ่า หลานกี่คน
จำไม่ได
อุ๊ย้เยอะมากเพราะทุกคนก็มีครอบครัว
มีเหลนด้วยมีเหลนด้วย
ทุกคน มีเหลนอีกเพราะตะกี้ก็มาแบบมีลูกของน้อง
เออ
ของน้องของน้องแล้วน้องแล้วลูกของน้องมีลูกอีกงงไปหมด
เออ ก็มีเหลนไง
งงไปหมดแม่งงไปหมดแต่แม่จำได้ทุกคนเลย
ไม่โง่
แม่เก่งแม่แม่จำชื่อจำหลานจำเหลนได้หมดว่าคนนี้คือใครคนนี้คือใคร
นะ จำได้
เนาะ
เออ
อาจถามอย่างนี้ว่าแต่ก่อนถ้าย้อนกลับไปเจ็ดสิบกว่าปีอะ ช่วงวัยไหนของแม่ที่เหนื่อยมากเลยแม่จำได้ไหมไหนๆวันนี้กลับมาลื้ออดีตที่บ้านนี่แล้วอยากรู้จังเลยอะมาเสริมพลังบวกกันดีกว่าช่วงไหนที่แม่เหนื่อยมาก
โอ้เหนื่อยมากมันเหนื่อยมาตลอดเลย
พอแม่เคยนั่งรถเมล์ไปทำงานเพื่อเลี้ยงน้องๆอะ
เออ
ตอนนั้นตัวอายุเท่าไหร่ จำได้ไหม
ทำทำงานเลี้ยงลูกน้อง
ที่เลี้ยงน้องที่ไปทำงานเลี้ยงน้อง
เลี้ยงน้องไม่ได้ไม่ได้ไปขี่รถเมล์ทำงานหรอกไปอยู่กับเขาเลย
เอาทำไง เอาไปอยู่เลยแต่ต้องนั่งรถเมล์ไปหาญาติฝั่งนู้นก่อนแล้วอยู่ยาวเลยเพื่อทำงานแล้วก็ส่งน้องๆถูกไหม
อืม อืม เขามารับเขามารับ
เอาหรอไม่ต้องรถเมล์เอาก็ชีวิตก็สบายอยู่นะก็เดินก็ลำบากเอ้าแม่
ประตู เอาไปประตูน้ำจะไปรถเมล์ได้ไงอ่ะเออ
นึกว่าลำบากเขามารับอยู่ เออแล้วก็คือไปอยู่กับเขา
ประตูน้ำอ่ะจะไปเราจะ
ประตูน้ำบางพลีปากน้ำเหรอประตูน้ำกรุงเทพอ๋อประตูน้ำกรุงเทพไม่ใช่ปากน้ำประตูน้ำในกรุงเทพใจกลางเมืองก็ไปทำงานอยู่กับเขาเลย
กรุงเทพกรุงเทพ ขี่รถเมล์ไปได้ไง เออ เออ
กี่ปีที่แม่ต้องไปทำงานแล้วแบบเลี้ยงน้องๆอุ๊ยไม่แป๊บ
อ๋อแล้วไปแค่แป๊บเดียวสามปี
ถือว่านานก็คล้ายๆกับจะเรียนมหาวิทยาลัย เลยอ่ะก็นานอยู่แต่นั่นก็คือแม่ไม่เรียนเลย
แต่อยู่แถวเนี้ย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  ไปไปมามา
แม่ก็เลยไม่ได้เรียนเลย ถูกไหมไม่จบแค่ป
เรียนเรียนแค่ป สี่
สี่ ไงแล้วแม่ก็เลยต้องไปทำงานแล้วก็เป็นตัวแทนเพื่อไปหาเงินแล้วก็ส่งมาเลี้ยงน้องๆเพราะพี่เพราะน้องเราเยอะ
อืม
ถูกไหมล่ะ
อืม
เออแล้วตอนนั้นเหนื่อยไหมทำอะไรตอนนั้นทำอะไร
ทำเยอะอะบอกไม่ถูกเลย
อะไรบ้างจิปาถะที่แม่หยิบจับอะไรไปเรื่อยเลยอ่ะ
ที่ไปอยู่ตอนแรกๆก็ได้ได้ หาบน้ำด้วย
หาบน้ำแบบโพรงเหรอ
ใช่ตักน้ำเป็น
โพรงน้ำแม่ทุกวันนี้เขาไม่ค่อยรู้จักโพรงกันแล้วเรียกโพรงเนาะเขาเรียกโพรงมาที่เป็นโพรงดึงๆอ่ะเขาเรียกโพรงไหม
หาบน้ำ เป็นเป็นปีเป็นปี๊บเป็นแป้งเนี่ย อันนั้นอันนั้นตักน้ำจากบ่อ
อ่าอันนี้เรียกโพรงไหม
แล้วก็เทใช่
อ่าแต่อันนี้เป็นปี๊บๆแล้วไปหิ้วมา
แล้วเป็นปี๊บๆหาบหาบมา
หาบข้างอย่างเงี้ยหรอ อยู่นานก็สามปีนั้นอะ
นานอยู่
แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยอ่ะระหว่างหอบน้ำและหาบน้ำแล้วมีอะไรอีก
ผ่าฟืนด้วย
ผ่าฟืน อะไรอีก
ผ่าฟืนแล้วก็หาบน้ำแต่ตุ่มก็ทำกับข้าวด้วยไงไปอยู่
ทำกับข้าวทำกับข้าวมาถึงทำกับข้าวให้ในครอบครัวของบ้านนั้น
ถ้าแต่ทำไม่ยากหรอกก็คือมันไม่ไม่เป็นทอดไข่ดาวทอดไข่ดาว
ทำให้กินกันเองทำกินด้วยกันใช่ไหม
ทำทำแค่ไข่ดาวเป็นเฉย
เออ น่าจะเป็นช่วงที่แม่เหนื่อยที่สุดไหมเวลานั้นอะสามปีนั้นเพราะว่าหนึ่งคือแม่ยังเด็กอยู่ด้วยตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่เองอะสิบกว่าเอง
ๆตอนนั้น สิบกว่า
เออเหนื่อยที่สุดไหมเวลานั้นคิดว่าเหนื่อยที่สุดไหมหรือว่ามีพีคกว่านั้น
มันมันถามว่าเหนื่อยมันก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่แล้วแต่มันแต่มันแต่มันคิดถึงบ้านอ่ะ
คิดถึงเนาะคิดถึงน้องอะไรอย่างเงี้ยกลับมาแล้วน้องจะจำได้ไหมว่าเราไปไหนตั้งไกลเพราะแต่ก่อนการสื่อสารมันไม่มี
อืม อืมอืม เออไม่มี
แล้วแม่จะสื่อสารกลับมาทีแม่ต้องทำยังไง
อ๋อเขามาส่ง
ก็คือก็จะมีช่วงที่เขาก็จะกลับมาส่งไม่ได้ว่าสามปีหายเงียบไปเลย
อืม ไม่
ก็จะกลับมาก็จะมีมามาแวบๆแวบ
กลับมากลับมาบางทีบางทีก็ไม่ได้ค้างมาแป๊บนึงก็กลับ
ๆอยากรู้ความรู้สึกว่าสามปีนั้นนะที่แบบเราไประหกระเหินทำชีวิตอยู่ข้างนอกอ่ะเพื่อครอบครัว มีแบบ เหนื่อยจังท้อ ทำไงดีอย่างนี้ไหมอยากรู้เพราะว่าแต่ก่อนมันไม่มีอะไรเล่น
ไม่มี
เอ
<laughs> ไม่มี
อ
ไม่ก็แบบก็เสียใจอะร้องไห้ว่าทำไมไม่ได้อยู่ครอบครัว
ไว้
ก็ทำไมไม่ได้อยู่กับครอบครัว
แม่ดึงดราม่า แต่มันก็ต้องเสียใจแหละเพราะมันไปไกลมันไปไกลบ้านในวัยที่
ไม่ ตอนกินข้าวไง
มันเด็กมาก
ตอนกินข้าวไง
มันเด็กมากมันไม่พร้อมหน้าพร้อมตาถูกไหมล่ะ
อืม ตอนกินข้าว
อืม อ่ะแล้วกลับมาปุ๊บแม่มาทำอะไรต่อหลังจากแบบสามปีนั้นไปทำตรงนู้นกลับมาแม่มาทำอะไรต่อ
กลับมาตอนนั้นกลับมาก็ไม่ได้ไปแล้วสามปีก็อยู่บ้านแล้ว
มาอยู่นี่ละ
สานหมวกสิครับคุณ
สานหมวกใช่ไหมเพราะว่าพนัสเราขึ้นชื่อเรื่องจักสาน
อืม
แม่ก็เป็นหนึ่งคนที่แม่จักสานเป็นด้วย
อืม
สานหมวกขายสานหมวกแบบ
อืมอืม
ส่งขายส่งขายส่งขาย
อืม
แล้วก็ส่งต่ออาชีพหรือว่าวิธีเนี้ยก็คือน้องแม่ก็ยังทำอยู่หลังจากนั้นเนาะ
อืม อืม
ใช่ไหมทำอยู่นานไหมสานหมวกนานไหม
ก็นานอยู่นะแล้วก็ไปเรียนไปเรียนดัดผมด้วยนะ
เรียนตัดผมแต่ไม่เคยที่ให้
แต่ไม่แต่ไม่สำเร็จ
อะไรถึง เออถึงไม่ได้ตัดลูกน้องลูกๆอย่างเงี้ยไม่เคยโดนตัดเลย
ไม่สำเร็จไงก็เนี่ยนิ้วงออยู่เนี่ย
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะก็เลยตัดผมด้วยอะไรอีกอะไรอีก
เออ
แต่ผมเบี้ยวเหรอเคยแต่ผมลูกสาวเบี้ยวเหรอพูดเข้ามาได้ไม่เป็นไรพี่สาวถ่ายให้แต่ผมเบี้ยวเลยเหรอ
ฮะเขาก็ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ไม่ใช่ตะไคร้ของของไอ้ตัดผมไง
แต่ก็คือมันไม่ใช่ตะไคร้ตัดผมเป็นตะไคร้แบบตะไคร้ทั่วไปตะไคร้ตัดกระดาษแล้วเอามันเล็มก็เบี้ยวมันก็เอออ่ะแล้วยังไงต่อ
เออเออ มันก็มีเออ อืม อืม
อะไรอีกแต่ผมละ
เย็บผ้าด้วยแล้วก็ไม่สำเร็จ
เย็บผ้าด้วย ไม่เป็นไรอะไรอีก
ทำผมทำผม
ทำผมไหมเรียนทำผมด้วยเหรอ
แต่ก็ทำนะบางที่ตะกร้าใบแล้วบางที่ไปจะทำตามหมู่บ้านนะห
หรัอ
วละห้าสิบหกสิบก็ได้ตังค์อยู่นะ
หุยเก๋อะเก๋มากนะเอาจริงๆเพราะมันก็คือแบบ
อืม ตะกร้า
เกี่ยวข้าวรับเกี่ยว
แล้วเกี่ยวข้าวด้วยเหรอเฮ้ยทำไมสิ่งนี้ฉันไม่รู้มาก่อนอ่ะแม่ไล่เลยเกี่ยวข้าวด้วยละเกี่ยวข้าวแล้วอะไรอีก
ฮะ ทำไม เกี่ยวข้าวไปเกี่ยวไปเกี่ยวกับมาเกี่ยวกับม่าไง
ตัดผมเกี่ยวข้าว อ่ะเกี่ยวกับมาเพราะเกี่ยวที่บ้านก็คือทำอาชีพไร่สวนอ่ะอะไรอีก
เออ
โต๊ะจีน
โต๊ะจีนเหรอโต๊ะจีนไปทำอะไรกลางโต๊ะ
แล้วโต๊ะจีนไปไปทำโต๊ะไง ไปทำโต๊ะ
จัดโต๊ะกลางโต๊ะ
จัดโต๊ะสับไก่ใส่จานอะไรเงี้ยทำทุกอย่างเลย
จริงป่ะนานไหมไอะอย่างโต๊ะจีนนานไหม
เฮ้ยนานอยู่นะ
อืม อะไรอีก
ไปแถวระยองระยองก็ไป
หรอแล้วอะไรอีก มีอะไรอีกที่แม่แบบทำแล้วนึกออก
แล้วไปเห็นเขาก็ทำโต๊ะจีนอ่ะผงชูรสเยอะมากเลย
เออทุกวันนี้ก็หนีไม่พ้นแม่มันก็เยอะอยู่แล้ว
อืม
อะไรอีกที่แม่ทำ
อืมนึกไม่ออกก็เยอะ
และครูเนี่ยเป็นจริงไหม
สอนนิดเดียวแป๊บเดียว
ครู ไม่ สอนอะไรนานไหมเพราะว่าเอาจริงๆ
<laughs> ภาษาจีนเป็นแป๊บเดียวไม่นาน
จะมีรูปแม่ที่โต๊ะไม่รู้มันยังอยู่ไหมเนาะอยู่ปะรูปแม่ที่โต๊ะอะที่แต่ก่อนใส่ไว้อะที่เป็นรูปครูแม่จำได้ใช่ไหมที่เป็นรูป
เป็นเป็นเป็นแป๊บเดียว
รูปบุคลิกครูเลยอยู่ที่โต๊ะแต่ก่อนน่ะเป็นสอนอะไรอ่ะ
เออเป็นแป๊บเดียวเออ
ฉันจำได้แม่นอันเนี้ย
สอนเด็กสอนเด็กแป๊บเดียว
หรอสอนเด็กอนุบาล
เออ เด็กเล็กๆเออแป๊บเดียว
สอนวิชา
ไปสอนแบบไปไปสอนเพื่อสนุกอ่ะไม่ได้ทำจริง
ไป entertain เหรอ
เออ
<laughs> เป็นจิปาถะเรื่อยไปอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เออเหรอ อันนี้ก็คือไปไปสอนด้วย เป็นครูแป๊บหนึ่งอะไรอะไรอีก อันนี้ครูครูจำได้เพราะว่าเป็นรูปที่จำได้แม่นแล้วถามแม่ว่ารูปเนี้ย ตอนไหนแล้วแม่บอกว่าตอนเป็นครู อะไรอีก
ทำตั้งหลายอย่างแต่ไม่สำเร็จ
หลายอย่างมากไม่ แต่ทุกอย่างที่แม่ทำแล้วอะพอถ้ามันได้ลงมือทำแล้วต่อให้มันได้นานไม่นานเรียกว่าสำเร็จแล้ว มันเรียกว่าได้ทำแล้วได้ลงมือแล้ว ยังไงก็สำเร็จแล้ว เข้าใจไหมทำเป็นก็เก่งแล้ว อะไรอีกนะอ่ะมีเปิดอู่กับคุณพ่อมาเป็นบัญชีคุณพ่อ เธอการเป็นบัญชีได้มันไม่ได้เรื่องง่ายนะ
อ๋อ
เพราะแม่ก็ไม่ได้เรียนบัญชีมา แต่แม่ต้องมาเป็นบัญชีเพื่อจัดแจงอู่ซ่อมรถที่คุณพ่อเปิดอย่างเงี้ยอ่ะมันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่ ถูกไหม
โอ้ยตอนรวมบินซ่อมรถค่าหลงอะไหล่ค่าแรงเสร็จปั๊บ
จริง อ่า
เออตรงคืนมาพอใกล้หวยออกเราก็เขียนหวยต่อ
ก็ไปอ่ะอันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ มันผิด แต่เป็นอดีตไปแล้ว ทุกวันนี้แม่ไม่ได้ทำเขียนอะไรเออ
ไม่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 ทำแล้ว
แต่ประเด็นคือแต่ก่อนมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ชีวิตก็จะวนเวียนว่าสมุดเล่มหนึ่งมีทั้งเขียนบิลเขียนเอ่อตัวเลขอะไรอย่างเงี้ย เออ
คนละเล่ม
เออ อ่ะไม่แล้วก็นั่นก็เป็นแล้วแม่ฝึกยังไงกับการที่มันจะต้องมาคิดเลขอะไรใดๆเพราะว่ามันยากมากเลยอ่ะกับการแบบ
มันไม่ยากก็ก็ถามก็พ่อเป็นคนบอกว่าค่าแรงทำอะไรทำเบรกกี่ล้อเท่าไหร่ เปลี่ยนลูกปืนล้อกี่ล้อเท่าไหร่เขาจะบอกก่อนแล้วเราก็จำไง
เขาจะบอกมา เรามีหน้าที่แค่ รวมแล้วก็ทำตัวเลขอย่างเงี้ยปุ๊บ
เออ
ลงมาเป็นตัว S ปุ๊บปุ๊บ
เออ
แล้วก็ใส่สิริรวมแล้วก็
อืมอืม
รอเก็บตังค์
อืม
เนาะแต่ก็คิดถึงเนาะจริงๆแล้วก็จะบอกว่าพ่อเขาน่ารักเนาะพ่อเขาไม่เคยบังคับลูกแบบจะให้เป็นอะไรหรือทำอะไรเลยเนาะเขาบังคับเธอไหมเป็ดว่าแบบว่าเนาะ
อืม
บ้านเราคือดีมากที่แบบไม่ได้บังคับใครให้ทำอะไรหรือเป็นอะไรเลยอะแม้กระทั่งแบบ คิดถึงพ่อไหม คิดถึงเนาะ
แล้วกินทำไงกลับมาไหมมา
เพราะว่า พ่อพ่อไม่เคยบังคับให้ลูกเป็นอะไรเลยอะไออย่าง
เออ
เราเองจริงๆอะถ้ามันมีอู่ซ่อมรถอยู่ทุกวันเนี้ยมันอาจจะเป็นอู่ที่แบบว่า ยิ่งใหญ่
เฮียโจ้รวยเลยอ่ะเนี่ยเฮียโจ้เฮียโจ้เป็นลูกลูกน้องโปรดรวยไปเลยอ่ะ
อะไรไปแล้วก็เลย ใช่ไหมเราถึงบอกว่าพ่อเป็นคนที่ไม่เคยบังคับอะไรเลยนะ
ใช่ เออ
เออแล้วลูกก็ด้วยความแบบไม่ได้พอไม่ได้เอาไม่ได้ไปเริ่มไม่ได้ทำเป็นก็ ก็ปิดตัวไป
อืม
เสียดายไหม เสียดายไหมที่อู่เราที่แบบมันเคยเป็นอันดับต้นๆของบ้านบึงเลยนะ
แล้วผ่านแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่ได้ผ่านไม่เคยผ่านเลยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างรู้สึกว่า
ไม่รู้ไม่เคยผ่านเหมือนกัน
ไม่หมายถึงว่าทุกวันนี้ความรู้สึกที่เราเคยเป็นอันดับต้นๆเลยนะของบ้านบึงอู่เนี้ยใครมาก็ต้องทำอู่เนี้ยใครมาก็คิดถึงอู่นี้ใครมาที่รถเสียปุ๊บเข้าอู่นี้
เออ
ความรู้สึกที่มันย้อนกลับไปความรู้สึกเนี้ยมันเป็นยังไงในใจเราในเวลาเนี้ยอยากรู้
มันก็ดีไง
มันภูมิใจไหม
ใจ
ต่อให้มันจะปิดหรือลงไปด้วยความไม่ได้สวยงามแต่ว่าสุดท้ายมันเคยขึ้นจุดสูงสุดมาแล้ว แต่ก่อนเขาจะเรียกอู่ว่าอะไรนะทิศอู่ทิศอ้วน
อู่ช่างอู่ช่างพิน
อ้าวแล้วทิศอ้วนอ่ะ
ฮะ
ทิศอ้วนอ่ะ ทิศอ้วนใครเรียกกัน ลุงอ้วนอ่ะใครเรียกกัน
ลุงอ้วนก็หลานๆเรียกไง
อ๋อเรียกกันเองแต่ถ้าใครจะรู้จักคือเรียกว่าช่างพินอย่างนี้เหรอ
เออ เออ เออเออ
อ๋อเหรอเขาเรียกว่าช่างพิน
ก็ก็พี่ยันไงเรียกลุงอ้วน
อ๋อแต่ถ้าเป็นคนรู้จักเขาจะรู้ว่าอู่ช่างพินพินนอเนน
เออ เออ
เออ มาเลยรถเสียรถสิบล้อรถเมล์รถตู้รถอะไรมาหมด
อืม
ทุกแบบเพราะพ่อทำได้หมด
อืม
ภูมิใจไหมที่แบบสามีตัวเองทำได้ระดับนั้นน่ะ
ก็ภูมิใจ
เนาะเวลานั้นเนาะแม่เนาะเพราะแบบแม่กับพ่อก็คือทำให้อู่นี้มันสุดๆไปเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็จบลง ช่วงนั้นเหนื่อยไหม ช่วงมีลูกแล้วมีอู่แล้วมีทุกอย่างเหนื่อยไหม
ก็ก็เหนื่อยอ่ะ
เอาหาวแล้วอย่าเพิ่งหาว
<laughs>
ก็เหนื่อยเออก็เหนื่อยว่าช่วงนั้นเป็นไงบ้างมันเป็นจุดพีคด้วยแล้วจุดที่
ไหนจะต้องไปเอาไหลให้เขาด้วยนะช่วยเขาเอาไหล
มีทุกสิ่ง เนาะเอาอะไรบางทีก็มีวิ่งไปซ่อมไกลไปซ่อมกรุงเทพไปซ่อมระหว่างทางที่เขาเสีย
เออ
ไปอะไรไปหมดเพราะลูกก็จะมีแบบช่วงจังหวะติดสอยห้อยตามนั่งรถไปด้วยอะไรด้วยก็จะมีเห็นเหตุการณ์กันหมด
ป่าอ้อยก็ไป
อืมไปกันหมดไปซ่อมรถที่มันเสียใน เอ่อป่าอ้อยในสวนอ้อยเนี่ยไปหมดเนาะจนวันหนึ่งก็จบไป ตอนนี้ลูกของแม่ก็คือได้ดีทั้งคู่เลยแม่เป็นไงบ้างความรู้สึกของแม่
หึ
ลูกของแม่ได้ดีทั้งคู่เลยความรู้สึกของแม่ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ภูมิใจไง
ภูมิใจในระดับไหน
ตอบไม่ถูก
ระดับแบบว้าวหรือว่าระดับแบบ ก็งั้นๆแหละอย่างเงี้ยอะ
เอาไม่
แบบไหนอะมีมี choice ให้เลือกระหว่างว้าวกับแบบก็งั้นๆอะอย่างเงี้ยอะ
<laughs> มันงั้นงั้นไม่ใช่ไง
เป็นไง
มันก็ก็คือโอเคอ่ะ
เนาะก็โอเคเนาะก็อย่างน้อยก็คืออ่ะเราก็อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่กันแบบบ้านหลังโตได้อะไรได้อย่างเงี้ยเนาะถูกไหมเออคิดไหมว่าวันวันนี้มันจะมาถึงวันที่แบบว่าทุกอย่าง
อืม
แม่ได้เห็นนู่นนี่นั่นเปลี่ยนแปลง ปรับไปเยอะหลายสิ่งหลายอย่างรอบตัวแม่มัน มันทั้ง ทั้งกำลังจะไม่ดีและอยู่ๆก็ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นไงความรู้สึกแม่โดยภาพรวมที่แม่แบบไล่เรียงมาเห็นทุกอย่างมาจนถึงตอนเนี้ย
มันก็ดีทุกอย่างอ่ะแล้วก็แม้ทางน้องๆก็รักกันนะตอนเนี้ยก็ดีเออ
เป็นไงบ้างอ่ะ เออ เนาะ
อืม
แล้วก็คือแบบมันเหมือนมันสบายใจเหมือนกันเนาะใช่ไหมเออ เสียดายไหมที่พ่อไม่ทันได้เห็นแบบ หลายๆอย่างที่แบบ
จะเสียดายทำไงเขาไปแล้ว <laughs> คำว่า
เนาะเสียดายไหม
ไม่ต้องใช้คำว่าเสียดายไม่
เสียดายไหม
มัน
แต่ทุกครั้งที่คิดได้ฉันเสียใจตลอดนะ
เขาเขาเอา เอาอย่างนี้กว่าเขาบุญน้อยมากกว่า
ฉันเสียใจตลอดนะที่แบบว่า
เขาบุญเขาบุญน้อย
พ่อพ่อทันที่แบบว่าเราเราเรียนอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเขาไม่ทันที่แบบว่าได้เห็นว่าเรามีนั่นมีนี่เนาะ
อืม
ว่าไหม
แล้วทำให้เขาก็เห็นนะทุกวันเนี่ย
แต่เขาไม่ทันได้แบบชื่นชมไง
เห็นในเห็นในที่ของเขา เขาเขาชื่นชมต่างหากของเขาอะ
ถูกไหม เขาไม่รู้ว่าเราแบบว่า ไปเป็นดีเจคลื่นใหญ่แล้วอะไรเงี้ย
เขาอาจจะรู้อยู่
ถูกไหม
แล้วทำไมต้องตาแดงๆด้วยล่ะ
เขาอาจจะไม่รู้ว่าแบบว่า เราขึ้นไปแบบเวทีใหญ่ๆได้แล้วเนาะ
เออไม่ต้องเสียไม่ต้อง ไม่ต้องต้องน้ำ
เนาะ ว่าไหม เวทีใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะแม่คิดว่าวันหนึ่งลูกจะได้ขึ้นเวที อะไรอย่างงี้ไหม
เออก็ขึ้นก็ขึ้นเดี๋ยวเวลาไปขึ้นก็นึกถึงก็นึกถึงเขาแหละนะ
คิดไหมคิดมาก่อนไหม คิดมาก่อนไหม
ก็แล้วแต่
ว่าวันหนึ่งลูกจะได้แบบ
แล้วแต่ว่าอะไรวะแล้วแต่บุพเพสันนิวาสจะพาไป
อ่ะแล้วมันพามาขนาดนี้แม่แม่รู้สึกไงบ้าง
แล้วแต่บุญวาสนา ฮะ
มันพามาได้ขนาดนี้รู้สึกไงบ้าง
อันนี้ก็ไม่รู้ก็ดีแล้วไงขนาดนี้ก็สูงแล้วไง
อ่ะแล้วดีใจกับลูกสาวไหม
ก็ชื่นใจก็เป็นคนดีเชื่อฟังพ่อแม่เป็นบางเวลา
เนาะ แล้วทางบ้านก็แบบ
ฮะ
เป็นก้อนเดียวกัน
เมื่อกี้ฟังเหมือนจะดีอะ
อืม
เป็นบางเวลา
ทำไม เป็นบางเวลาเขาก็ดีทุกเวลาแหละแม่
เอาบางเวลาเขาก็ไม่เชื่อ
เออแต่ก็เสียดายนะที่เขาไม่ทันได้เห็นหลายๆอย่างเนาะ
ใคร
ไม่ทันได้เห็นแบบว่าเอ่ยปากพูดอะไรอย่างเงี้ย
ใคร
พ่อไง ไม่ทันได้เห็นถึงขั้นแบบเอ่ยปากพูดได้ว่าแบบ ลูกกูเก่งนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาก็เขียนจดหมายให้เธอไว้แล้วไง
ใช่
อืม
เนาะ
เขาก็ดูอยู่ข้างๆอะนะเราจะไปไหนอะทุกวันเนี้ย
อืม ฉันจำได้ว่าแม่เป็นคนหนึ่งที่ชอบเขียนไดอารี่มาก
ทำไมเนี่ย
ทุกวันนี้แม่ก็ยังเขียนไดอารี่อยู่แม่ชอบเขียนเอ่อ story เรื่องอ่ะของวันเนี้ยหรือเรื่องอะไรที่แม่ผ่านมาแม่ชอบเขียนลงสมุด
โอ้เต็มเลยสมุดแต่ว่าหายไปไหนหมดไม่รู้
เออ แม่เขียนแล้วแม่เขียนตั้งแต่นานเลยตั้งแต่ถึงทุกวันนี้แม่ก็ยังเขียนเขียนไปเรื่อยเขียนทุกที่ที่แม่เขียนได้ถูกป่ะแม่ยังเขียนอยู่
เออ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 
ฉันเคยจำได้ฉันไปแอบอ่านสมัยอู่อะ
นี่ยังอยู่เป็นไหนไม่รู้เขียนมาอืม
ไปเปิดอ่านอะ แล้วมันก็จะเจอแบบว่าแม่เขียนนะบางทีแม่ก็มีตัดพ้อของแม่แม่รู้ตัวใช่ไหม
เออ
แม่ก็จะมีเขียนแบบประโยชน์ตัดพ้ออะ
เออ
แล้วฉันไปนั่งอ่านไว้เป็ดฉันนั่งร้องไห้อยู่ที่โต๊ะอีสมุดเล่มนั้นที่แม่เขียนนะแล้วฉันก็นั่งร้องไห้พากๆแบบ พอแม่เขียนแบบเรื่องทุกๆวันทุกๆเหตุการณ์ที่แม่เกิดขึ้นแม่ก็เลยเป็นคนจำอะไรได้ถูกปะเกี่ยวปะ
เออ
แม่เป็นคนจำนู่นจำนี่ได้ตลอดเพราะว่าแม่เป็นคนแบบไม่ได้จำแต่แค่นี้แต่แม่เขียนบันทึกแม่จดว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นแม่จดว่าภูมิใจอะไรแม่จดหมดเลยอ่ะแม่รู้ตัวใช่ไหม
เออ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 
แม่ไม่รู้หรอกว่าลูกไปแอบอ่านมา
<laughs> เจอเต็มเลยอะเออไปไหนหมดแล้วไม่รู้ว่ะ
เออหนูไปแอบอ่านนะ
เออ
แบบรู้ว่าบางทีเธอเขียนแล้วเธอเอาปากกาแทรกไว้แล้วฉันก็ไปเปิดฉันก็ไปอ่านนะ
เออเออ
ก็เห็นนะ
ไม่รู้หรอก
เออแล้วก็มีช่วงที่แบบว่าลูกสองคนอ่ะเขาจะมีช่วงเลนส์ ต่างกันนิดนึงก็คือ พี่สาวเขาไปเรียนอาชีวะลูกอ่ะเรียน เอ่อมัธยมอยู่
เออ
เขาก็มีการสื่อสารเขียนกระดาษกันนะบางทีลูกคนเนี้ย ก็มีความเกเรมีความหัวดื้อมีความอะไรก็เขียนกระดาษ สื่อสารกันทิ้งไว้ ทุกเช้านะแม่รู้หรือเปล่าเรื่องเนี้ยแม่ไม่รู้หรอก รู้ป่ะ
ไหนเขียนแม่เขียนเองเหรอ
หนูเขียนเขียนกันสองคนพี่น้อง
อ๋ อ เออ
เช้ามาเอาละ เราจะเขียนระบายไว้ว่าเมื่อวานฉันเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้ฉันท้อใจเรื่องอะไร
เออ
พรุ่งนี้จะยังไงกับชีวิตฉันดีแล้วคนนี้เขาก็จะมาพี่สาวก็จะมาเขียนตอบกลับไว้
อืม
แล้วก็สื่อสารกันเงี้ยทุกวัน
เออ
แม่รู้ปะ จริง เป็นเรื่องที่เราแบบ ทำมาตลอด จริง
จบยัง
<laughs> ไม่จบ
<laughs> น้อย
เป็นเรื่องดีๆพลังบวก พลังบวกแต่มันรู้สึกดีมันรู้สึกดีที่มันมันผ่านหลายๆเรื่องมาเหมือนกันเนาะพวกเรานะอะไรอย่างเงี้ยจนมาวันเนี้ย
อืม
มันไม่คิดว่าจะกลับมาตรงนี้ที่นี่ตรงนี้มันเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆเยอะเหมือนกันเนาะ
ไม่กลับได้ไงอะบ้านเรา
เออมันกลับมาตรงนี้มันกลับมาที่เรื่องราวไหมแต่ว่าขับรถมามันก็มีเรื่องผดมาในหัวเยอะว่าแบบว่าเราผ่านมาถึงตรงนี้มาพร้อมแม่มาพร้อมครอบครัวมาพร้อม ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีใจ
เออ
นึกออกไหมล่ะมันเป็นเรื่องที่แบบว่า อะไรที่นำนำพาเกิดขึ้นมีอยู่มันก็เป็นเรื่องที่ดีเสมอ
เออ
ก็อยากจะให้แม่มาช่วยนึกถึงไปด้วยกัน ดีไหม
ก็ก็อยากให้มาก็เลยถามว่าจะมาหรือเปล่าไง
อืม ใครถามใคร
อ้าวที่ถามว่าจะมาไหม
ติดงานแต่ก็คือมาปรากฏตัว
เออ
เอออ่ะตอนนี้ระหว่างช่วงนี้ไปก็ทุกอย่างมันก็ดำเนินด้วยความสุขนะแม่เนาะมันก็เป็นแต่เรื่องดีเกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่งอายุแม่ก็เยอะแล้วลูกๆก็อายุเยอะขึ้นแล้วตอนนี้แม่เป็นห่วงอะไรลูกๆไหมเป็นห่วงอะไรแบบ ลูกชายกับลูกสาวไหม ยังเป็นห่วงอะไรกันไหมยังเป็นห่วงอะไรกันไหม
ก็ไม่เป็นห่วงแล้วเห็นสองคนพี่น้องแล้วกันก็ช่วยกันเออไม่ไม่ห่วงแล้ว
ใช่ไหมเออมันช่างเลิศจะตาย ใช่ไหม
เออ
ลูกก็น่ารักทุกคน
เออ เออ
เป็นมิตรเป็น friend
เออ
สวิงป่ะ สวิงป่ะเออไม่ต้องห่วงแล้วเนาะตอนนี้ดีใจไหม
ไม่ห่วงหรอก
ตอนนี้อยากทำอะไรอันนี้ ช่วงนี้มีอะไรอยากทำไหม
ก็ทำอยู่ทุกวันนี้ก็อยากทำก็ขายของอยู่เนี่ย
อยากรู้อยากทำอะไร อยากขายของอย่างเดียวเลย
ใช่อยาก
มีอย่าง
เขาแกรนด์
ขายอยู่
อื่นไหมแบบ
โอเพนนิ่งแล้วเขาขายของ
อยากไปท่องเที่ยวอยากไปอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่อยากทำไหม
ไม่อยากทำอยากขายของอยากขายของ
ไม่มีเลยหรอแต่มีความสุข
มี
ถ้านับกราฟความสุขของแม่เวลาเนี้ยกราฟระดับไหน
ตอนนี้ระดับหนึ่งเลย
คุณเจ้เรามากันตรงเนี้ยไม่น่าจะหนึ่งแล้วมั้งนะ
ทำไมอ่ะ
มันไล่กันไปสุดๆแล้วนะ ระดับความสุขของแบบ กราฟชีวิตอะ
เอาอันอันหนึ่งมันดีที่สุดไม่ใช่เหรอ
หมายถึงว่าอ๋อแม่คืออย่างนี้และอย่างนี้ไม่ติดศูนย์ก็พอไม่ติดลบก็พอถูกไหมเออระดับเป็นเขาคุยกันแนวแบบว่าเจนเ
เออ
เขาเขาหมายถึงว่าที่หนึ่ง
จนเขา เป็นที่หนึ่งอันดับหนึ่งแต่ไม่ใช่อันดับเป็นอันดับที่หนึ่งโอเคอันดับที่หนึ่งก็คือสูงที่สุดแล้ว
อืม อืม
เนาะ เนาะ อ่ะมีอะไรจะฝากถึงคนรุ่นหลังไหมแม่ที่แบบว่าเขาอาจจะไม่ทันในยุคที่แบบอุ้ยแต่ก่อนมันมันสู้กันหลายๆเรื่องเนาะแต่ก่อนมันไม่มีอะไรที่เป็นตัวช่วยเหมือนทุกวันนี้เนาะทุกวันนี้มันมีตัวช่วยเยอะ นั่นนี่ก็ทำให้เรามีเงินมีความรวยมีอะไรได้แต่แต่ก่อนมันต้องสู้ด้วยพลังด้วยมือด้วยทุกอย่างด้วยมันสมองด้วยการลงมือแม่มีอะไรฝากถึงคนรุ่นใหม่ไหม
ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรมากมาย
อยากฝากอะไรถึงลูกไหม
ก็นี่เวลาเนี้ยที่แม่จับไว้ให้
ไว้ไว้อะไรฮะ
จับร้านไว้ให้อะเพราะแม่แม่เลิกขายโทษเธอต้อง
ใช่ไหมเป็นธุรกิจ เป็นธุรกิจใช่เป็นธุรกิจ
ทำต่อธุรกิจ สำคัญมาก
พอแล้วตอนนี้แม่ยังไม่ได้เฉลยเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ฉันคิดเล่นๆมานานมากแล้วและฉันจะปิดท้ายด้วยวิดีโอนี้ด้วยสิ่งนี้เลย
ไม่จะบอกว่าให้กินตลอดชีวิต
แม่ ขายของทุกวันโดยที่เงินน่ะไม่ได้หมุนเวียนไปไหนทั้งนั้นฉันรู้ว่าตอนนี้บัญชีธนาคารของคุณแม่ที่เป็นเงินเข้าอ่ะ เกินหนึ่งล้านบาทเข้าไปแล้ว และนี่คือเรื่องเซอร์ไพรส์ที่แม่จะเซอร์ไพรส์ฉันในวันนี้ <laughs> เธอหลานมาปะ หลานมาปะ หลานมาสุดไปเลยไม่หรอกแต่แม่เขาก็คิดว่าต่อไปเนี่ยนะเออไม่แต่พูดถึงก็คือต้องเก็บด้วยนะไม่ใช่ขายกินแล้วสุดท้ายก็คือวนเวียนไปหมดนะ
ขายแล้วก็กิน
เก็บปะเนี่ย
เก็บตอนนั้นค่ะ
เซอร์ไพรส์ต้องมีเซอร์ไพรส์ลูกนะเราต้องดูหนังเยอะๆนะแม่ดูพล็อตหนังเยอะๆแล้วแม่ต้องรู้ไว้ว่าตอนพล็อตหนังตอนจบอะ สมุดบัญชีอะมันต้องยื่นให้ใคร แล้วเปิดมามูลค่าในสมุดบัญชีอะที่เราทำไว้อะคือเท่าไหร่ เข้าใจไหม ลูกๆไม่เคยทวงถามในเรื่องพวกนี้ให้แม่เซอร์ไพรส์ของแม่เองเลยโอเคนะนี่ยิ้มเธอ
เออ
ยิ้ม
เออ
ยิ้มนะยิ้มนะเปิดอะไรมาสักอย่างฉันเจอก้อนทองนะอ่ะไม่รู้นะ <laughs> หลานมาวะเนี่ย
ค่ะ
หลานมาวะ <laughs>
ไม่มีดราม่า
เออเอาตรงนี้ขอบคุณแม่มากที่แบบว่ามาคุยกับลูกจริงๆวันนี้อยากจะชวนแม่มาลื้อฟื้นในเรื่องเก่าๆเพราะว่าเชื่อว่าอยากจะให้แม่ภูมิใจที่แม่แบบ โอ้โหวันนี้แม่มาเจอพี่น้องทุกคนรักกันมากหลานรักกันมากใช่ไหมน้องของลูกของอะไรก็รักกันเวอร์ ภาพเหล่านี้มันมีความสุขเนาะมันอิ่มใจเนาะเชื่อแม่ต้องอิ่มใจกว่าลูกเยอะแค่ลูกๆมาเจอหน้ากันคุยกันก็ happy แล้วมันก็มีความสุขที่แบบเรามาเจอกันแล้วว่าแต่เชื่อว่าแม่คือบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่เป็นแบบพี่ทนโตของบ้านแล้วแม่เห็นรอบข้างทุกอย่างในภาพเนี้ยมวลรวมของภาพของความรู้สึกของแม่มันจะฟูกว่าเดิมเนาะมันจะเต็มอิ่มกว่าเราเยอะเนาะว่าแบบคนนั้นก็รักคนนี้ก็รักกันคนนี้ก็ทักทายสวัสดีกันนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องอะไรเลยทุกอย่างมันเกิดขึ้นอัตโนมัติหมดเลยทุกครอบครัวคือเป็นแบบหนึ่งเดียวกันมากๆเลยเนาะ ดีใจเนาะแล้วก็นี้กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งในรอบที่แบบนานมากบ้านหลังนี้ เปลี่ยนไปเยอะไหมแม่
อีนูทำใหม่สวยเลยเห็นป่ะ
เปลี่ยนไปเยอะไหม
เยอะ
แต่มุมเนี้ยก็เป็นมุมเดิมๆที่ฉันมัน แต่ก่อนพ่อของแม่ก็จะนั่งดูมวยตรงเนี้ย ฉันชอบมานั่งเนี้ยแล้วก็ดูมวย
อืม
จำได้ใช่ไหมนั่งดูมวยแล้วก็ใช้ตรงในชีวิตตรงนี้กันแต่ก่อนนี้มีแบบม้าหินอ่อนนั่งกันในสวนนี้เนาะแต่ก่อนเนาะ
ไม่ไม่มีอ่ะ
เออเนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นแบบภาพรวมๆขอบคุณมากนะแม่นะที่แม่มาคุยกับลูกนะอ่ะปิดท้ายด้วยพลังบวกนะพลังบวก โอ้ ซึ้งไหมตะกี้ไม่ซึ้งเนาะอย่าร้องไห้นะเราอะ อย่าร้องไห้นะเราอ่ะบ๊ายบายคุณผู้ชมขอบคุณมากค่ะ
Bank Story Bank Story Bank Story Bank Story.
อย่าลืมเติม เอส นะเรื่องมันเยอะมาก